สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้จะมา พามาชมเหล็กแทงรู ที่ตัวหนึ่งเป็นเหล็กตัวหนึ่งเป็นสแตนเลสเบิ่งความแตกต่าง ตัวนี้คือเหล็กด้ามสีดำๆนี่คือด้ามไม้ยูง ตัวนี้เป็นด้ามไม้ งาขามแหนงเสียว แล้วก็เป็นสแตนเลสซุมนี้ตัวนี้เป็นเหล็ก เดี๋ยวจะพามาเบิ่งความแตกต่าง จะเห็นว่า เหล็กมีสันฐานเริ่มจะเป็นสนิม นี่จะเห็นว่า มีความ ผุกร่อนเป็นคราบสนิมเคลอะ จะมีความสึก เป็นร่อง นี่ นี่คือด้ามเหล็ก ซึ่งเหล็กตัวนี้ทำมาจาก อ่า ซี่รถ มอเตอร์ไซค์ แล้วก็ เหล็กก้านคันจ้องเหล็กก้านคันหุ่มธรรมดา เวลาที่เราเซาใช้แล้วเราจะเคลือบน้ำมันเช็ดถูด้วยน้ำมันนี่ขนาดเช็ดน้ำมันไว้แล้วเด้นี่ ยังขึ้นอยู่นะนี่ ขึ้นแบบนี้เลย นี่คือเหล็กแทงรู บาดนี้มาเบิ่งสแตนเลสบาดนี้สแตนเลสนี่ ก็ได้ผ่านการใช้มาคือกัน แต่ว่าก็บ่ปรากฏว่าเป็น เป็นสนิม ก็ได้ใช้แทงมาหลายบั้งช่วงที่เล่นกันนะ นี่เปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างระหว่างเหล็กกับสแตนเลสสแตนเลสนี่จะบ่มีสนิมเรียบ เนียบเหมือนเดิม แต่ว่าเหล็กนี่ จะค่อยสึกค่อยกร่อนค่อยไปเรื่อยๆนะ นี่จะเป็นสนิมแบบนี้ สีขาวๆเหลี่ยมๆนั่นคือสแตนเลส สีดำๆนั่นคือเหล็กสแตนเลสเนียบไม่เป็นอะไร ที่นี่ก็ จะเอาเหล็ก ขี้เมียง นี่ เหล็กตัวขี้เมียงนี่แทงให้เบิ่งว่า มันจะเป็นจั่งใดขี้เมียงหรือบ่ขี้เมียงแต่ว่าแทงขึ้นคือกัน นี่มื้อนี้สิมาจวดให้เบิ่งท่ามกลางสายลมหนาว ขนาดความยาวอยู่ที่สี่นิ้ว แทงกันที่ประมาณสี่เซน สูตรนี้เป็นขี้มือ ข่วงทอหานำมาตำใส่มาด จูดฟุบๆเร็วแรง สุดยอดของขี้มือเดี๋ยวสิจูดให้เบิ่งว่าสิเป็นจังได เดี๋ยวจะใส่เหล็กขี้เมียงแทงให้เบิ่งว่าสิเป็นจังได เหล็กขี้เมียง แต่ว่าหังสุดยอด ประมาณทอนี่ เป็นยังไง กาบกล้วยขนาดสี่นิ้ว สู้ลมบ่ได้พี่น้องสู้ลมบ่ได้ ลมแห้งลมแห้งพี่น้อง มันเป็นอ่าฝนเซาตกแล้วก็อากาศเริ่มสิหนาวๆเย็นๆลมก็เลยแห้งอะนะ โอ้ยบ่ทาบ่ทา ลมแห้ง สู้ลมบ่ได้พี่น้องสู้ลมบ่ได้ สู้ลมบ่ได้พี่น้องสู้ลมบ่ได้